สวัสดีครับ ก็เราอยู่กับโควิดมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ในมุมของผมนะครับ ว่าโควิดมันจะเป็นยังไงต่อไป แล้วก็มันจะมีจุดสิ้นสุดยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมเองนะครับ ไม่ได้มีแหล่งอ้างอิงมาจากที่ไหนนะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ ฟังหูไว้หูนะครับ ถ้าลองคิดตามไปนะครับ อาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่มีปัญหานะครับ และถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีข้อมูลอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนความคิดนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองฟังดูแล้วกันนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนิยวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับตัวโควิดเนี่ยผมได้พูดไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะครับว่ามันจะต้องมีการพัฒนาสายพันธุ์แล้วกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เราก็คงจะได้เห็นข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่สายพันธุ์ของทางอังกฤษที่เจอตอนช่วงแรกๆก็เป็นของอัลฟานะครับ หลังจากนั้นก็โผล่เบต้ามาโผล่ พี วัน มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แลมด้า มิว โอไม โอไมครอน อะไรเงี้ยนะครับ ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละตัวสองตัวนะครับ แล้วก็บางประเทศก็มีปัญหาว่ามัน ทำให้ระบบสาธารณสุขของเขาเนี่ยรับไม่ไหวอะไรอย่างนี้ไปเยอะแยะเลยนะครับ คือเรื่องของการกลายพันธุ์เนี่ยยังไงก็จะต้องเกิดแน่ๆนะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยก็ยังจะต้องเกิดต่อไปนะครับ แต่ถ้าเราลองคิดในแง่อีกมุมหนึ่งนะครับ เช่นว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นไวรัสเนี่ย เราเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งเนี่ย หน้าที่ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยคืออะไรนะครับ หน้าที่ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็คือการแพร่พันธุ์นะครับ คือแพร่พันธุ์แล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ให้นานที่สุด อยู่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ อันเนี้ยคือเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะทำแบบนี้นะครับ ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยเราจะวิเคราะห์อะไรต่อไปได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไวรัสตัวโควิดเนี่ยนะฮะ มันสามารถแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ มันก็จะต้องไม่ค่อยอันตรายครับ อ่า ตรงนี้จะงงถูกไหมฮะ ถ้ามันอันตรายมากมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือ เวลาที่มันแพร่เสร็จปุ๊บเนี่ยอันตรายคนเป็นแล้วติดแล้วตายเลยนะครับ มันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นแหละครับ มันไม่สามารถแพร่ออกไปได้ไกลกว่านั้นนะฮะ ทำไมผมจึงพูดเช่นนั้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆเลย อีโบลา นะฮะ อีโบลาที่เราเห็นเนี่ยแหละครับนะ มันระบาดอยู่แค่กลุ่มประเทศเล็กๆถูกไหมครับ อัตราการตายมันสูงมากนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ที่เสียชีวิตนะ หรือบางทีก็อาจถ้าดูแลดีหน่อยโอเคอาจจะอาจจะรอดได้มากกว่านั้น แต่ว่าอัตราการเสียชีวิตมันสูงมากๆนะฮะ เราจะเห็นว่า มันไม่สามารถแพร่ไปได้ไกลกว่านั้นนะครับ เพราะว่าติดปุ๊บมีอาการรุนแรงแล้วตายเลยนะครับ หรือไวรัสตัวอื่นเช่นไวรัสมาเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นไวรัสไข้เลือดออกชนิดหนึ่ง อัตราการตายก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากนะครับ สูงมากๆด้วยนะฮะ ทีนี้ เอาเอาใกล้ตัวเข้ามาหน่อยเลยละกัน ของโคโรนาไวรัสเนี่ยเราจะเห็นมีไวรัส ซาร์ส นะครับ ที่ระบาดในช่วงนั้นน่ะ คือก็ระบาดอยู่ช่วงแรกๆแล้วก็หายไปเลยเพราะอัตราการตายมันสูงนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งที่ใกล้เข้ามาอีกก็คือตัว เมอร์ส หรือว่าเป็น สายพันธุ์ของโคโรนาไวรัสที่เกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางนะครับก็คือ Middle Eastern Respiratory Distress Virus นะครับก็เป็นโคโรนาไวรัสนี่แหละนะฮะแต่อัตราการตายมันสูงนะครับก็คือ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะพออัตราการตายมันสูงปุ๊บมันติดทันทีแล้วก็ตายเลยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนเหล่านั้นนี่ออกไปแพร่ได้นะครับปัจจัยอะไรที่ทำให้แพร่ได้ง่ายๆก็ คือถ้ามันติดเข้าไปแล้วเนี่ยอาการน้อยๆหรือไม่ค่อยมีอาการเนี่ยก็จะทำให้ไวรัสมันแพร่พันธุ์ได้เยอะนะฮะดังนั้นไวรัสเนี่ยเขาต้องการที่จะแพร่พันธุ์ถ้าเขาทำให้เราตายเลยทันทีเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ตายไปกับเราด้วยนะครับอ่าดังนั้นอันเนี้ยจึงเป็นสิ่งที่บอกว่า ไวรัสต่อไปในอนาคตถ้ามันจะกลายพันธุ์ให้ตัวมันเองอยู่รอดได้มันก็จะต้องกลายพันธุ์ให้มันอยู่กับเราให้ได้นะครับให้มันอยู่กับเราให้ได้มันต้องทำยังไงบ้างก็คือสามารถที่จะติดสามารถที่จะแพร่แต่มันไม่ทำให้เราตายนะครับอาการที่เป็นก็จะน้อยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้ในอนาคตแล้วก็เราอาจจะพอเห็นตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นอ่ะเวลามันกลายพันธุ์ไปมากๆก็ไม่ใช่ว่ามันจะแข็งแรงและทำให้ตัวมันทำให้เราอ่อนแอแล้วก็เราตายได้นะครับมันก็อยู่ร่วมกับคนนี่แหละครับคล้ายๆกับเป็นหวัดธรรมดาธรรมดานี่แหละนะแล้วนานๆทีมันก็อาจจะมีสายพันธุ์แปลกประหลาดซึ่งโผล่ขึ้นมาทำให้เรามีอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นนะยกตัวอย่างเหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะฮะ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันอยู่กับเรามาเนิ่นนานตั้งแต่ช่วงที่มันมีไข้หวัดสเปนที่ว่าคนตายเยอะๆนะฮะ หลังจากนั้นมันก็ซบเซาลงไปเริ่มอยู่กับคนได้แล้วก็นานๆทีมันก็จะกลายพันธุ์สักทีหนึ่งเป็นช่วงที่มีไข้หวัดนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้คนเราตายเพิ่มขึ้นทีหนึ่งแล้วหลังจากนั้นมันก็ซบเซาลงไปนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมที่ผมคิดไว้ในอนาคตก็คือมันจะสามารถที่จะแพร่ได้จริงแต่ความรุนแรงมันน่าจะลดลงนะครับ ทีนี้ แล้วเป็นแบบนี้แล้วมันจะมีปัญหาอะไรกับเราบ้างนะครับปัญหาก็คือว่าถ้ามันเป็นการระบาดที่แพร่ได้รวดเร็วคนเรามีอาการปานกลางนะครับมันก็จะมีคนจำนวนหนึ่งนั่นแหละครับที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคที่รุนแรงขึ้นแล้วก็จำเป็นจะต้องรักษาในโรงพยาบาลทำให้ระบบสาธารณสุขของประเทศต่างๆเนี่ยเขาอาจจะรองรับไม่ไหวนะครับก็ต้องไปดูตรงนี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เรารู้จักกับโรคนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่าตอนแรกเยอะมากเลยนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะดูแลคนที่บ้านได้แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลเสมอไปนะครับแต่ว่าเรารู้ว่าคนไหนที่มีความเสี่ยงเราก็ให้การรักษา ก่อนหน้านั้นอย่างรวดเร็วแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องรักษาเขาในโรงพยาบาลก็ได้อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ระบบสาธารณสุขได้รับการเรียนรู้เรียบร้อยนะ อย่างคนไข้ปลูกถ่ายปอดของผมเนี่ยนะครับ คือเขาตอบสนองต่อวัคซีนไม่ดีนะแต่เขาเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วยอาการแรกเริ่มคือจริงๆอาการยังไม่หนักนะครับเราทำอะไรก่อนนะที่เนี่ยพออาการไม่หนักปุ๊บผมก็จะให้ตัว monoclonal antibody หรือที่เราเรียกว่า antibody cocktail นะครับให้เลยตั้งแต่แรกนะครับแล้วคนไข้ก็กลับบ้านนะ ไม่ได้รักษาในโรงพยาบาลนะครับกลับบ้านเลยนะฮะกลับบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะดีขึ้นเขาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า เราให้การรักษาเร็วไงครับนะเราก็ป้องกันทำให้ระบบสาธารณสุขของเราเนี่ยไม่ได้มีงานเยอะจนเกินไปนะครับดังนั้นอะไรที่เราสามารถให้ได้ตั้งแต่ต้นเพื่อป้องกันไม่ให้อนาคตเนี่ยคนไข้เกิดอาการรุนแรงอาการหนักขึ้นเราให้ให้ตั้งแต่ต้นนะครับยาต่างๆซึ่งมีการพัฒนาเช่นยาแพ็กโซวิดยาโมนูพิราเวียหรือตัวอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มีเป้าหมายเพื่อการนี้นี่แหละครับนะฮะ แต่ว่าวัคซีนก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ทำให้เราสามารถที่จะลดอาการรุนแรงได้นะครับ เพราะว่าในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบนี้ครับ กลุ่มหนึ่งมีภูมิต้านทานเพราะว่าวัคซีนเวลาติดขึ้นมาก็จะอาการไม่รุนแรงก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับ กลุ่มหนึ่งคือยังไม่ได้รับวัคซีนแต่ติดเชื้อด้วยธรรมชาติก็จะมีอยู่สองแบบคือหนึ่งตาย ก็หายไปจากสังคมเรานะครับอันที่สองคือรอดแล้วมีภูมินะฮะรอดแล้วมีภูมิเวลาติดครั้งต่อไปมันก็อาจจะไม่รุนแรงเท่าการติดครั้งแรกแต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าถ้ามันมีการกลายพันธุ์ในอนาคตที่ทำให้เรามีอาการรุนแรงได้เป็นครั้งคราวเราก็อาจจะมีอาการรุนแรงได้นะครับนี่แหละครับ แล้วการที่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่หมายความว่าภูมิคุ้มกันหมู่จะเกิดจากวัคซีนอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับผมเคยแสดงหลักฐานทางการคำนวณไปที่เรียบร้อยแล้วถ้าท่านไหนจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูเรื่องของการคำนวณภูมิคุ้มกันหมู่จากวัคซีนที่ผมอธิบายไปก็ได้นะครับ แต่ภูมิคุ้มกันหมู่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อหนึ่งเราฉีดวัคซีนกันให้เยอะที่สุดแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งมีภูมิจากการติดเชื้อโดยธรรมชาตินี่แหละครับหรือว่าบางคนก็มีการผสมกันระหว่างทั้งสองอันนะฮะ นะฮะแล้วสิ่งที่เกิดตามมาเนี่ยก็คืออะไรบ้างก็คือมันจะกลายไปเป็นเชื้อประจำถิ่นนะครับ เชื้อประจำถิ่นนี้คืออะไรนะครับแต่ละถิ่นก็จะมีลักษณะของโควิดหรือโคโรนาไวรัสที่ผมคิดนะครับว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันเช่นกลุ่มของแอฟริกาใต้เนี่ยจะเป็นกลุ่มสายพันธุ์อันหนึ่งนะครับกลุ่มของอเมริกากลุ่มของยุโรปก็จะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้แต่ในที่สุดมันก็จะมีการผสมผสานกันของสายพันธุ์แบบที่เราเห็นอย่างโอไมครอนเนี่ยแหละครับนะฮะที่เป็นพวกเบต้ากับเดลต้ามันผสมกันแล้วออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในแต่ละประเทศหรือว่าในแต่ละทวีปเนี่ยก็จะมีสายพันธุ์ที่เป็นประจำของตัวเองนะครับ แล้วคนในแถบทวีปนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีภูมิต้านทานซึ่ง อาจจะสามารถป้องกันสายพันธุ์ของตัวเองได้ดีกว่านะครับของสายพันธุ์อื่นเวลาที่เขาป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะเริ่มเห็นสัญญาณของ การที่เกิดกลายเป็นเป็นเชื้อประจำถิ่นของทวีปต่างๆคือ มันมีการติดอยู่นี่แหละครับนะ ติดกันเหมือนเดิมนี่แหละนะอาจจะเพิ่มขึ้นอาจจะลดลงแล้วแต่ช่วงนะครับแต่จำนวนคนที่ต้องการการรักษาในโรงพยาบาลจะลดลงนะครับ มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาติดกันของเขาปกตินะครับแต่มันไม่รุนแรงจนกระทั่งเราจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ ก็จะกลายไปเป็นเชื้อประจำถิ่นอ่าอย่างคล้ายๆอินเดียเนี่ยอินเดียในช่วงแรกเกิดอะไรขึ้นครับวัคซีนมีไม่พอคนก็ฉีดวัคซีนไม่ได้นะครับแล้วก็โรงพยาบาลมีไม่พอเกิดอะไรขึ้นคนติดติดแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตายนะครับตายเป็นเบืออย่างที่เราเห็นในข่าวนี่แหละครับนะเขาไม่มีโรงพยาบาลรักษาแต่คนที่รอดเขาได้อะไรครับ ได้ภูมิคุ้มกัน แล้วอินเดียในช่วงหลังเขามีวัคซีนเริ่มเยอะมากๆนะครับเขาก็ฉีดแหลกเลยนะครับ ฉีดแหลกก็ทำให้คนกลุ่มหนึ่งมีภูมิต้านทานจากวัคซีน คนอีกกลุ่มหนึ่งรอดจากโควิดและเริ่มมีภูมิขึ้นมานะครับพอรวมสองกลุ่มนี้ขึ้นมาก็ทำให้เชื้อในประเทศของเขาเนี่ยเริ่มลดลงนะครับอัตราการติดเชื้อผมคิดว่ามันก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าไม่มีอาการเขาก็ไม่ตรวจถูกไหมครับก็ถ้าไม่ตรวจก็ไม่มีคนทราบว่ามีการกระจายตัวของเชื้ออยู่หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันมีนั่นแหละครับแต่ว่าเขาไม่เป็นอะไรกัน นั่นก็คือการเริ่มเกิด การเป็นเชื้อประจำถิ่นไปแล้วนะครับอ่าแต่นี้พอประจำถิ่นเนี่ย มันก็ถิ่นใครถิ่นมันถูกไหมครับถ้าสมมติว่าเราข้ามถิ่นเราก็อาจจะไปเจอสายพันธุ์ไวรัสที่อยู่แถบๆนั้นน่ะเราก็อาจจะป่วยเพิ่มขึ้นได้ถ้าเรามีภูมิต้านทานที่เอออาจจะไม่คุ้นเคยกับเชื้อกลุ่มนั้นนะครับก็อาจจะมีการเกิดวัคซีนที่เราจำเป็นจะต้องฉีดกระตุ้นภูมิเรื่อยๆหรือว่าต่อไปอาจจะมีวัคซีนประจำถิ่นขึ้นมาก็ได้อันนี้ก็ยังไม่แน่ไม่นอนก็ต้องดูต่อไปนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นสิ่งที่เราต้องเกิดขึ้นนะแล้วในอนาคตเนี่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเรานะครับผมคิดว่าแน่นอน เราจะต้องดำเนินชีวิตได้อย่างปกตินี่แหละครับแต่จะเป็นปกติแบบใหม่หรือที่เรียกว่า new normal นะครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงแรกก็อาจจะต้องรำคาญบ้างนะครับ เอ่อคือเราจะต้องใส่หน้ากากล้างมือรักษาระยะห่างฉีดวัคซีนอ่าอย่างเงี้ยนะครับคือเป็น new normal ซึ่งมันก็ควรจะต้องทำนะครับคือเอ่อห้างร้านธุรกิจต่างๆก็น่าจะกลับมาเปิดได้เหมือนเดิมนี่แหละครับเพียงแต่ต้องมีมาตรการนะครับมันอาจจะน่ารำคาญหน่อยแต่เราก็ต้องอยู่กับมันนะครับ ถามว่า new normal นี่มันแปลกไหมก็ผมว่ามันไม่ได้แปลกนะครับก็คือเราคิดง่ายๆเลยนะ อย่างยุคช่วงแรกๆที่เริ่มมีคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่ๆอ่ะอันนี้ผมพูดถึงคนที่เกิดทันในช่วงคอมพิวเตอร์มันเริ่มบูมขึ้นนะครับในช่วงนั้นอาจจะมีช่วงช่วงหนึ่งซึ่งคนที่เป็นวัยกลางคนเนี่ยจะอยู่คาบเกี่ยวกันระหว่างไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์เลยเคยใช้แต่เครื่องพิมพ์ดีดนี่แหละนะครับ กับกลุ่มที่ เป็นเด็กวัยใหม่เนี่ยเขาจะใช้คอมพิวเตอร์เริ่มเก่งแล้วแต่เด็กกลุ่มกลางๆที่เคยเจอเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยเราจะต้องปรับเปลี่ยนไปเป็น new normal ก็คือปรับเปลี่ยนโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วคอมพิวเตอร์มันเจริญขึ้นเรื่อยๆตอนแรกก็จะมีคนที่บอกว่าโอ๊ยไม่อยากเรียนรู้เลยมันยากนะครับจอ monochrome จอที่มันเป็นสีดำเขียวหรือดำขาวเนี่ยพอมันกลายไปเป็นจอสีก็ตื่นเต้นกันทีนึงแล้วก็เรียนรู้กันทุกๆครั้งต้องเรียนรู้ใหม่ต้องเรียนโปรแกรม DOS อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วต่อมามี Windows ต่อมามี Mac อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการเรียนรู้แต่ละอย่างระบบใหม่ขึ้นมานะครับตอนนั้นก็เป็นการเรียนรู้ New Normal นะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันได้กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเราไปแล้วอย่าง Social Network เนี่ยก็เป็น New Normal นะครับของคนสมัยก่อนแต่เขาก็ต้องเรียนรู้นะครับแล้วเราก็อยู่กับมันได้โดยที่พอเราใช้ไปนานๆเราก็ชินคิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยากเย็นสำหรับเรานะครับนี่ก็ New Normal นะครับหรือใกล้ตัวเข้ามาหน่อยอย่างเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น นะครับที่ไอ้ เครื่องบินไปชนตึก World Trade อย่างเงี้ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นก็มีแล้วบอกว่าจะขึ้นเครื่องบินทีก็ต้องตรวจกันให้แน่นอนว่าไม่มีอาวุธไม่มีน้ำไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับของเหลวห้ามเกินโน่นนี้ทุกคนตอนแรกเกิดอะไรขึ้นครับ รำคาญนะครับมันจะยุ่งยากอะไรขนาดนี้นะทำไมตรวจแล้วห้ามเอาโน่นขึ้นไปห้ามเอากรรไกรตัดเล็บขึ้นไปกลัวว่ากรรไกรตัดเล็บบางคนก็บอกว่าเนี่ยมันมีไอ้ ที่ตะไบเล็บเล็กๆอยู่ข้างในนั้นน่ะกลัวเอาไปแทงคนอื่นตาย อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เขาก็ มีขำขันมีตลกอะไรกันอย่างนั้นขึ้นมานะครับแล้วเป็นยังไงครับตอนนี้ ก็ตรวจเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราชินไปกับมันกับมาตรการรักษาความปลอดภัยกับ New Normal ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็เชื่อว่าของโควิดเนี่ย New Normal เดี๋ยวพอเราทำไปนานๆเนี่ยเราก็จะชินกับมันไปเองนั่นแหละครับ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันจะแปลกใหม่ไปแต่อย่างใดนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นสุดท้ายที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ในในอนาคตโควิดเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลายเป็นโรคประจำถิ่นแต่มันจะกลายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็บอกไม่ได้นะครับและเราจะเริ่มเห็นสัญญาณก็ต่อเมื่อโรงพยาบาลต่างๆนะครับ มันจะมีคนไข้น้อยลงต่อให้การติดโควิดในประเทศนั้นๆเนี่ยมันยังสูงอยู่ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นช่วงหลังๆเนี่ยผมก็เลยไม่ได้สนใจมากเหมือนช่วงแรกที่ว่าเออประเทศนี้รายงานว่ามีโควิดอยู่เฮ้ยเพิ่มขึ้นกระทันหันเลยเยอะแยะไปหมดอย่างโอไมครอนเนี่ยติดติดเวลา สองพัน สามพัน คน ก็เท่าที่ดูแรกๆนะครับว่าอาการไม่ได้หนักหนาสาหัสมากมายนะครับ แต่ตรงนี้คงจะต้องดูไปในอนาคตก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่ามันมีข้อมูลอย่างอื่นออกมาเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าสายพันธุ์อื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าพวกนี้พอนานๆเข้าเราก็ต้องดูกันที่ มันยังทำอันตรายคนได้มากแค่ไหนนะครับไม่ใช่ว่ามันติดกันได้มากแค่ไหนนะครับเพราะอย่างที่กล่าวไปตอนแรกเลยก็คือไวรัสเนี่ยมันต้องการอยู่กับคนนี่แหละครับมันต้องการแพร่พันธุ์ถ้ามันแพร่พันธุ์แล้วคนตายมันก็ตายไปด้วยนะครับมันก็ไม่ค่อยชอบแบบนั้นอ่ะอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ คำถามต่อมาก็คือเออ แล้วไอ้ ไวรัสในอนาคตเนี่ยจะมีอะไรอย่างอื่นโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่าผมคิดว่าโผล่แน่ๆนะครับไม่ต้องห่วงอะไรยังไงก็ต้องมีนะครับเพราะว่าบางคนจะบอกว่าเออเนี่ยไวรัสมันเกิดขึ้นมาเพื่อลดประชากรโลกบางประเทศสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปทำลายล้างโน่นนี้แล้วบังเอิญไวรัสหลุดออกมาแล้วอย่างนี้เกิดขึ้น นะครับก็เป็นสันนิษฐานที่ดีนะครับว่ามันอาจจะหลุดจากห้องแลบเราไปทำอะไรกับมันหรือเปล่าเราไปทำ mutation ให้มันแบบมี gain of function อย่างที่บางคนก็พยายามจะไปเอาข่าวตัวนี้มาตีหรือเปล่านะครับ แต่ท่านถ้าท่านเป็นนักไวรัสวิทยานะครับถ้าท่านดูจริงๆแล้วเนี่ยไวรัสในโลกเราเนี่ยในสัตว์ในอะไรเนี่ยมันเยอะมากนะครับในมีไวรัสที่เราไม่รู้จักอีกเยอะแยะเลยนะครับ ไวรัสที่หน้าตาไม่เหมือนกับแต่ก่อน แล้วเรายังไม่รู้ว่ามันทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อีกเยอะเลยนะครับ ผมเล่าเล่นๆก็ได้อะเรื่องนี้สำหรับคนที่สงสัยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะเรียนหนังสือมาเยอะ บอกว่าไวรัสมันเป็นสาร มันเป็นสิ่งมีชีวิตอันเล็กจิ๋วเลยนะ เล็กจิ๋วเล็กที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เล็กมากๆ อาจจะมี variant ที่มันเล็กกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะครับ หรือบางคนบอก prion มันเล็กกว่าเพราะมันเป็นโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ทราบไหมครับว่ามันมีไวรัสที่ใหญ่กว่าแบคทีเรียอีกนะ แบคทีเรียจริงๆมันใหญ่กว่าไวรัสทั่วๆไปเท่าที่เราเรียนมาถูกไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่แล้วนะครับ ความเชื่อที่เราเชื่อในปัจจุบันเนี่ยแตกต่างไปจากอดีตเยอะนะครับ เพราะว่ามีการค้นพบไวรัสชนิดหนึ่งเรียกว่า Giant Virus นะครับ คือไวรัสยักษ์นั่นแหละครับ ขนาดของมันเนี่ย ใหญ่เท่าแบคทีเรียหรือบางทีใหญ่กว่าแบคทีเรียบางชนิดด้วยซ้ำไปนะครับเขาไปเจอที่ไหน อ่าเขาไปเจอในตัวอะมีบานะครับ ตัวอะมีบาก็คือเป็นสัตว์โปรโตซัวเป็นเซลล์เดียวเนี่ยแหละยึกยือยึกยือเนี่ยอยู่ในพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ยน้ำเสียท่อน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไปเจอไอ้ตัวไวรัสเนี่ยมันอยู่ในอะมีบาเนี่ยนะฮะ เขาเจอชนิดหนึ่งแล้วเขาก็ไปเจออีกหลายๆชนิดเต็มไปหมดนะครับ ยังมีชนิดที่เขาไปเจอตาม ขั้วโลกเหนือที่ฝังอยู่ในน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะครับ มันอยู่มาเป็นหลายล้านปีแล้วมันไม่ตายอ่ะเราเอาออกมาน้ำเอาออกจากน้ำแข็งมาละลาย แล้วมันก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ Giant Virus เนี่ยมีหลากหลายชนิดนะครับ ชื่อมันก็ตลกตลกมีหลายอย่างเช่นมาม่าไวรัสมีมี่ไวรัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชื่อมันประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยฮะแต่มันเป็นไวรัสนะที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราเพิ่งค้นพบ น่าจะประมาณปี สองพัน เนี่ยแหละครับ แต่ว่าไม่มีใครพูดถึงอะไรมันเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยมันมีไวรัสแปลกๆอย่างเงี้ยเยอะนะครับ แล้วเรายังไม่รู้เลยว่ามันติดคนได้หรือเปล่า แต่เขาเจอแล้วนะครับว่ามันมีการติดไวรัส Giant Virus ในคนได้นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ทำอันตรายให้เกิดอะไรหนักหนา แล้วเขากำลังศึกษากันอยู่นะครับ อ่านอกเหนือจากนี้ก็มีไวรัสของสัตว์อื่นๆอีกมากมายเลยที่มันอันตรายนะครับ เช่น ถ้าใครเป็นทำเรื่อง สัตวแพทย์หรือว่าปศุสัตว์เนี่ยก็อาจจะรู้จักนะครับไวรัสของม้า equine herpes virus เนี่ยซึ่งมีอัตราการตายซึ่งสูงมากๆเลยนะครับ ติดปุ๊บม้าตายเลยนะครับ หรือถ้า ใครที่เลี้ยงม้าเนี่ยก็ต้องระวังพวกไวรัสพวกนี้นะครับ ติดปุ๊บตายเลยก็มีนะครับ ก็ ติดในสัตว์เนี่ยตายแล้วบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าพวกนี้มันจะกลายพันธุ์แล้วข้ามมาที่คนแล้วเกิดปัญหาขึ้นอีกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ต้องมีครับ ไวรัสในธรรมชาติมีอีกเยอะแยะที่เรายังไม่รู้จัก แล้วก็ บางคนไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้ามันมีไวรัสพวกนี้ออกเยอะแยะอยู่ในในธรรมชาติเต็มไปหมดเนี่ย สักวันมันก็ต้องข้ามมาที่คน แล้วพอมันข้ามมาก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละครับ เหมือนกับโควิดเนี่ยแหละที่เราจะต้องมาถกมาเถียงกันเอามันมาจากไหนมันมาจากสัตว์เราไปกินตัวอะไรแปลกๆหรือเปล่า หรือว่าห้องแลบที่ไหนทำแล้วมันหลุดออกมาอีกนะฮะเราก็มาเถียงกันใหม่หมดตั้งแต่แรกนะฮะ แต่ผมว่ายังไงยังไงเราก็ต้องเจอสิ่งแบบนี้ในอนาคตแล้วก็โควิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่ามันทำให้คนเราเนี่ยรู้จักอะไรหลายๆอย่างนะครับเอ่อ การร่วมมือการสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งถ้ามนุษยชาติเนี่ยร่วมมือกันจริงๆเนี่ยมันทำได้เสมอเลยนะครับอย่างวัคซีนเนี่ยบางคนบอกโอ๊ย วัคซีนมันต้องใช้เนี่ยทดสอบโน่นเป็นสิบปีถึงจะออกมาใช้ได้ไม่จริงหรอกครับนะวัคซีนที่เราทำออกมาเพื่อป้องกันโควิดเนี่ยมันทำแป๊บเดียวก็เรียบร้อยถ้าคนเราจะทำอะไรจริงๆจังๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันทำได้นะครับ อย่างโรงพยาบาลที่ผมอยู่เนี่ยในช่วงโควิดออกมาใหม่ๆนะครับคือไอ้ test kit ที่ตรวจ พี ซี อาร์ เนี่ยมันไม่มีนะครับ ไม่มีเขามีตรวจได้แต่ในห้องแลบอย่างเดียวห้องปฏิบัติการแบบ นั่นนะมันไม่มี test kit ที่เราจะตรวจได้อะ แล้วภายในหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นน่ะหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเลยนะครับสามารถสร้าง test kit แบบนี้ออกมาตรวจคนได้คือปกติ test kit แบบนี้ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับในการสร้างมันขึ้นมา เดือนเป็นปีนะครับ เป็นปีเลยนะฮะแต่นี่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะครับทำออกมาแล้วก็สามารถตรวจคนได้เป็นร้อยเป็นพันคน อันนี้มันคือขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งใจจะทำมันแค่ไหนเรา ทำแบบนี้เราทำได้นะครับ แล้วก็องค์ความรู้ทางโควิดเนี่ยนะครับ ที่ตอนแรกมันไม่ค่อยเดิน มันเดินเร็วมากนะครับในช่วงแรกความรู้เปลี่ยนวันต่อวันเลยนะครับ ความรู้ที่โรงพยาบาลของผมเนี่ยอัปเดตเนี่ยอัปเดตกันวันต่อวันแล้วก็เขียนโปรโตคอลกันวันต่อวันเลยนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนโปรโตคอลอย่างรวดเร็วอย่างอย่างมีข้อมูลใหม่ออกมาปุ๊บเราเปลี่ยนทันทีนะช่วงแรกบอกว่ายาตัวนี้ได้ผลแล้วตอนนี้มันไม่ได้แล้วเราลบทิ้งแล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป ทำให้ เรารู้เลยนะครับว่าถ้าเราจะทำอะไรจริงจังสักอย่างถ้ามนุษย์เราเนี่ยตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ต้องใช้เวลานานขนาดนั้นหรอกครับ มันทำได้รวดเร็วมากนะครับดังนั้นสรุปมาทั้งหมดเนี่ยผมก็เล่ามา ออกนอกกรอบไปหน่อยนะครับก็คือผมคิดว่าโควิดเนี่ยจริงๆ เราจะอยู่กับมัน ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะต้องใช้ชีวิตแบบ new normal นะฮะอาจน่าจะกลายไปเป็นโรคประจำถิ่นในที่สุดสัญญาณของโรคประจำถิ่นก็คือการระบาดมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับเพียงแต่ว่าการใช้ ทรัพยากรในโรงพยาบาลการนอนในโรงพยาบาลมันจะเริ่มลดลงในประเทศนั้นซึ่งตรงนี้คงจะต้องเป็นสิ่งที่เราเอามาเป็นตัวชี้วัดกันต่อไปในอนาคตว่าอะไรกันแน่ที่ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าโควิดมันเริ่มดีขึ้นนะครับอันเนี้ยที่ผมจะใช้เป็นตัวชี้วัดในอนาคตว่า แทนที่เราจะ Google ไปหาว่าเออมันมีจำนวนเคสเท่าไหร่ผมจะ Google ไปหาว่ามันมีจำนวนเคสในที่ต้องนอนโรงพยาบาลของแต่ละประเทศเท่าไหร่ อันเนี้ยเป็นหลักเลยนะครับการใช้ชีวิตแบบ New Normal จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ มันอาจจะรำคาญในช่วงแรกแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะอยู่กับมันได้นะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีเชื้อใหม่ๆขึ้นมาคือเชื้อโควิดเนี่ยมันอาจจะกลายพันธุ์แล้วก็อาจจะอันตรายขึ้นมาเป็นช่วงๆได้นะครับเหมือนกับไวรัสไข้หวัดใหญ่ซึ่งบางช่วงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรบางช่วงมันกลายพันธุ์ไปกลายเป็นก็มีอาการรุนแรงเช่นจนช่วงไข้หวัดนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นไข้หวัดสเปนเป็นต้นอ่ะอย่างเงี้ยมันก็อันตรายขึ้นมาช่วงนึงแล้วมันก็หายไปแล้วก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าไวรัสเนี่ย มันจะต้องการแพร่พันธุ์มันไม่ได้ต้องการฆ่าเราอย่างเดียวเพราะไม่งั้นมันก็ตายไปกับเรานะครับ อ่าแบบนี้และในอนาคตก็ยังต้องมีไวรัสใหม่ๆผุดขึ้นมาแน่นอนมีโรคอื่นๆผุดขึ้นมาแน่นอนนะครับ ว่าอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้ามันเกิดขึ้นมาเรามีการเรียนรู้จากการรับมือของโควิดแล้วเราก็รับมือกับมันด้วยสตินะครับเราไม่ต้องตกใจไปกับมันนะฮะเท่านั้นเองนะฮะมีอะไรใหม่เราก็เรียนรู้การตกใจการผวาไปกับข่าวหรืออย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำให้ตัวโรคมันหายไปไหนนะครับเราก็แค่จะต้องรับมือกับมันเท่านั้นนะฮะ ภูมิต้านทานที่จะเกิดขึ้นก็เป็นภูมิต้านทานหมู่นะครับภูมิต้านทานหมู่ในที่นี้ก็จะเกิดขึ้นระหว่างคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วแล้วมีภูมิกับอีกพวกนึงคือติดเชื้อโดยธรรมชาติแล้วเกิดภูมิส่วนคนที่โชคร้ายติดเชื้อโดยธรรมชาติแล้วเสียชีวิตอันนี้ก็คือโดนคัดออกนะครับ โดนคัดออกไปจากกลุ่มที่เราวิเคราะห์กันนะครับก็ถ้าเป็นผมนะครับปัจจุบันเรารู้อยู่แล้วว่าข้อมูลของวัคซีนโควิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วมันป้องกันสายพันธุ์ต่างๆป้องกันการเกิดอาการหนักได้ดีนะครับถ้าเป็นผมผมก็ยังฉีดต่อนะครับกับวัคซีนตัวนี้ผมก็ยังแนะนำให้ญาติพี่น้องของผมฉีดนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถบังคับท่านได้และผมก็ไม่ต้องการบังคับให้ใครไปฉีดด้วยนะครับถ้าท่านไม่ฉีดท่านก็ต้องรักษาตัวเองดีๆนะครับ อย่าเป็นขึ้นมาเพราะว่าท่านเป็นขึ้นมาเนี่ย ก็มีโอกาสอยู่สองทางครับไม่ตายก็รอดถ้ามันไม่สามารถบอกได้เลยนะครับว่าท่านจะตายหรือไม่ตายนะครับถ้าท่านตายก็อันนี้ก็ เป็นความรับผิดชอบของท่านเองที่ตัดสินใจไม่ฉีดวัคซีนนะครับถ้าท่านรอดโอเคท่านอาจจะมีภูมิแต่บางท่านรอดแล้วอาจจะเป็นลองโควิดก็ได้นะครับอันนี้ไม่มีใครรู้บางคนก็พอรอดแล้วก็อาจจะต้องมีปัญหาเรื่องด้านสุขภาพที่มันไม่หายสักทีนะครับคืออย่างที่ผมบอกก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ หายจากโควิดแล้วมีโรคอะไรสักอย่างที่ต้องกลับมานอนโรงพยาบาลใหม่บางคนก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเสียชีวิตหลังจากหายจากโควิดแล้วก็มีบางคนก็กลายไปเป็นลิ่มเลือดหลังจากที่หายจากโควิดแล้วก็มีนะครับ การตายทั้งหมดนะครับจากโควิดเนี่ยมันมากกว่าการตายจากการฉีดวัคซีนเป็นล้านเท่านะครับเป็นล้านเท่าแน่นอนการตายจากจากวัคซีนมีไหมมีจริงๆผมไม่ได้เถียงตรงนี้นะมันมีจริงๆนะฮะแต่มันปลอดภัยมากกว่าการที่เราไปติดโควิดโดยไม่มีวัคซีนแน่นอนครับอันนี้ยืนยันเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญการตายที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนผมได้พูดหลายรอบแล้วนะครับว่า มันมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นการตายจากวัคซีนจริงๆนะครับเช่น anaphylaxis แพ้รุนแรงหรือภาวะ วี ไอ ที ที ที่เป็นลิ่มเลือดพร้อมกับเกล็ดเลือดต่ำนะฮะหรือว่าบางคนมีอาการอย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องจริงๆแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมักไม่เกี่ยวข้องแต่ว่าไม่มีการรายงานว่ามีการตายซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวัคซีนซึ่งในในความคิดผมนะครับ คนเราเนี่ยถ้าเขาจะถึงที่ตายเนี่ยเขาก็จะตายของเขาอยู่แล้วนะครับ ต่อให้ไม่มีวัคซีนเขาก็จะตายอยู่ดีเพราะว่าก่อนที่จะมีวัคซีนขึ้นมาใช้ในโลกนี้นะครับเคสพวกที่มีการเสียชีวิตหรือว่าอยู่ๆมีโรคประจำตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมานะครับก็มีให้เห็นบ่อยๆนะครับเช่น มีคนเป็นลิ่มเลือดในปอด อ่ามีกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมีเส้นเลือดในหัวใจตีบตันทั้งทั้งที่ก่อนหน้านั้นแข็งแรงดีปกติไม่มีโรคประจำตัวไม่เคยตรวจแล้วเจออะไรมาก่อนอยู่ๆก็มีอาการแบบนี้ เราเจอในโรงพยาบาลเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ไม่มีใครทำข่าวเขาเลยครับและต่อให้ทำข่าวผมก็คิดว่าไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำไปนะอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ หรือบางคนอยู่ๆก็เป็น เอส แอล อี ขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นรูมาตอยด์ขึ้นมาอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตอนนั้นยังไม่มีวัคซีนนะครับถามว่าเกี่ยวอะไรกับวัคซีนไหมผมคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเขาก็จะเป็นของเขาเองอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าเราจะดูอะไรก็ต้องดูให้ครบทั้งสองด้านนะครับว่าประโยชน์และโทษของอะไรมันมากกว่าถ้าท่านเชื่อว่าวัคซีนมันมีโทษมากกว่าสำหรับตัวท่านเองท่านก็จะต้องระวังตัวเองให้ดีนะครับเพราะว่าท่านท่านติดขึ้นมาแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ท่านก็ต้องรับผิดชอบตัวเองเพราะว่าไม่มีใครมารับผิดชอบอะไรแทนเราได้ต่อให้เขามารับผิดชอบอะไรแทนได้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำให้สุขภาพของท่านกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับโอเคตรงนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ